แต่ว่าตรงนั้นที่โดนปล้นก็เป็นน้องน้องในแก๊งผมไม่ใช่เหรอครับ ผมก็เลยต้องช่วยน้องไว้ก่อนอะ
มึงแทงมันดิ
รู้ปะเนี่ยฮีโร่มันอยู่ยากเลย
เฮ้ยมาสวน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 เฮียอะไรสวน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 เฮียอะไร
ก็โอเคนะครับ เป็น 35 ใบ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
กี่โมงครับ5 โมง
5 โมงครับผม ได้ครับก็ประมาณนี้
แล้ว
ขอบคุณสภามากครับผม
เปียกเปียก
ว่าไงครับพี่ตอส
สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story เนี่ย เพิ่งคุยเมื่อวานนะ จากที่ผมดู story นี้ก็วันเนี้ยเขาจะเริ่มเล่น story กันแล้วนะผมเป็น story ของ Diamond Head กับ 66 นะผมอยู่ในเมือง Star Town นะผมก็สาเหตุของ story ในครั้งนี้ก็เกิดมาจากทั้ง Diamond Head เองแล้วก็ 66 เองเนี่ยปลอมตัวเป็นโจรแล้วก็ออกไปปล้นนะผมทีนี้เกิดไปมีปัญหากันเองระหว่างโจรกับโจรแล้วก็เกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมานะผมทำให้ฝั่ง Diamond Head ไม่พอใจ แล้วก็ไปคุยที่ land ของ 66 นะผมซึ่งการคุยเนี่ยก็เหมือนกับทางฝั่งของ 66 เองเนี่ยก็เหมือนกับจะไม่ยอมในฝั่งของ Diamond Head นะ Diamond Head ก็เลยเปิดแทงไปนะผมแล้วหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นเองนะผม Diamond Head ก็ ไปคุยที่สภานะผมแล้วก็ 66 ด้วยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาตอนแรกเนี่ย Diamond Head จะเล่นที่ 40 ใบนะผมส่วนสภาเนี่ยเขายืนไว้ที่ 35 นะผมแต่ทีนี้ 66 เหมือนกับว่าอยากจะเล่นสัก 30 นะผมหรือไม่ 40 ก็ได้ แต่ว่าหลังประมูลหลังจบงานประมูลรถนะผมก็ Diamond Head ก็เหมือนกับจะไม่โอเคนะ ถ้า 30 ใบก็เล่นได้แต่ว่าต้องบวกเงินเข้าอีก 5 ล้านนะผมก็มันก็ตกลงกันไม่ได้จนสุดท้ายแล้วสภาก็ตกลงกันที่ 35 ใบนะผมซึ่ง story นี้ผมมองว่าต้องพูดถึง 66 ก่อน 66 เองเนี่ยก็ จริงๆ หลักๆ เลย 66 ยังเล่นอยู่ในวอตอยู่นะผม แต่ว่าจะมี gen หนึ่งก็คือเล่นอยู่ที่ Star Town ก็ยังมาเล่นเหมือนกับเพิ่งเข้ามาเล่นนะผม แล้วก็ทรัพยากรแก๊งอะไรก็ยังไม่พร้อม รวมถึงอาวุธต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยมีที่จะพร้อมเล่นขนาดนั้นนะผม ส่วน Diamond Head ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขาทรัพยากรเหนือกว่า รวมถึง tier อาวุธก็สูงกว่านะผมก็จริงๆ 66 เองถ้าพูดถึงถ้าเป็นชุดที่ในวัดเนี่ย อันนั้นคือน่าจะเป็นชุดหลักของเขาละนะผม แต่ว่าในเมื่อมันเล่นกันที่ Star Town เนี่ย Diamond Head มีความได้เปรียบอย่างมากมากจริงๆอ่ะนะผมต้องดูอีกทีว่า 66 เองจะเล่นในรูปแบบไหน แต่ผมมองว่า story นี้คงไม่มีอะไรพลิกนะผมก็คงเป็นฝั่ง Diamond Head นะผมจากที่ผมเดานะ อันนี้ผมคาดการไว้นะ เพราะว่าในเรื่องของทรัพยากรต่างๆ รถที่ใช้เล่นรวมถึงอาวุธต่างๆ Diamond Head เหนือกว่าฝั่ง 66 แต่ว่า 66 เองเนี่ยเขาก็มีฝีมือนะผมอย่างที่รู้กันว่าอ่ะอย่างที่ดูในวัดอ่ะไม่ว่าจะ Familia เอง 66 ก็ผ่านมาแล้วในวัดก็ชุดหลักก็อยู่นั่นก็เล่น story คือ fight คือแข็งมากๆนะ 66 เป็นแก๊งที่เล่นเป็นระบบมากๆอ่ะจากที่ผมติดตามดูหลายๆ story นะผมแต่ว่าในครั้งนี้มาเจอใน Star Town เนี่ยด้วยสถานการณ์ของ 66 เองอาจจะยังไม่พร้อมขนาดนั้นผมเลยมองว่า Diamond Head มีความได้เปรียบและมีโอกาสที่จะเอาชนะได้สูงมากๆนะ story นี้ยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วผมก็จะติดตามกันสำหรับ story นี้เพราะว่าเป็นแก๊งที่มีชื่อทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น Diamond Head 66 เองเนี่ยยังไงก็ฝากติดตามใน EP ต่อไป คิดว่าน่าจะมี fight มันๆให้ชมแน่นอนสำหรับ 2 แก๊งนี้นะผมโอเค คลิปนี้ก็เขาเรียกว่ามาพูดถึง story นี้ให้ฟังจุดเริ่มต้นว่ามันเกิดมาจากอะไรนะผมส่วน story นี้เขาจะเล่นกันแบบไหนนะผมฝั่งไหนจะคว้าชัยไปนี้ก็ฝากติดตามใน EP ต่อไปด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมในคลิปหน้านะผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนให้ด้วยนะผมก็ฝาก EP หน้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ